สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยออมสินนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่1นะครับเดือนธันวาคม 2566 นะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็เดือนนี้ก็เป็นเดือน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้แนวทางที่เราให้ไปปังๆเฮงๆกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านก็แล้วกันนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมจำไม่ได้นะครับพี่ๆผมจำไม่ได้ว่าแนวทางเราหลุดหรือว่าเข้านะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปย้อนดูคลิปเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าแผ่นตัวเนี้ยผมหาไม่เจอแล้วนะครับ ว่าจะมาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันก็คือหาไม่เจอแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แต่ละวันนะครับแต่ละวันนี้ทำแนวทางเยอะนะครับพี่ทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดใครชอบแนวทางในงวดนี้นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางในงวดนี้นะครับ แนวทางหวยออมสินนะครับเลขตารางผมให้ไปที่เลข0นะครับ เลข5เลข8เลข4เลข2แล้วก็ เลข6นะครับผม5 2 0 4 8 6นะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่02 06 85 42 46 08นะครับผมเนาะ02 06 85 42 46 08นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ในงวดนี้นะครับพี่ๆก็จะให้ไปที่02นะครับ46 46แล้วก็06นะครับผม เลขเด่นตารางของเราในวันนี้ เด่นก็จะเด่นไปที่เลข0นะครับแล้วก็เลข4นะครับพี่ๆ0กับ4นะครับ0กับ4นะครับในงวดนี้ 3 ตัวผมให้แค่ 2 ชุดนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ 402 846 นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับผม ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับในงวดนี้ สายวิ่งสายรูดเม็ดเดียว 0 กับ 4 เนาะ 0 กับ 4 นะครับผมก็ นะครับผม ผมให้ไป ที่เลข 4 นะครับพี่ๆ เนาะวิ่งรูดที่ 4 4 กับ 0 นะครับ หวยออมสินนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ 4 ก็เอา 0 วิ่งรูดได้นะครับผมเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแนวทางหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่1นะครับธันวาคม 2566 นะครับ ในงวดนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้มีโชคทุกท่านนะครับขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ